คนงานเทปูนร้องไห้ระงม โดนตำรวจฉีกเอกสารผ่านเคอร์ฟิวทิ้งลงขยะ จับยัดคุกผิด อ้างพรกฉุกเฉิน เพื่อเอาผลงาน โลกโซเชียลมีการแชร์คลิปเหตุการณ์ ซึ่งมีการอ้างระบุว่าตำรวจฉีกเอกสารหนังสือรับรองในการเดินทาง ช่วงเคอร์ฟิวและจับกุมคนงานเทปูนทั้งหมด 15 คน ติดคุกดำเนินคดีในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน โดยคลิปบางช่วงมีการระบุว่าทำแบบนี้ถูกไหม เรามีเอกสารถูกต้อง แล้วดูสภาพคนที่เขาจับเข้าคุก เพื่อที่จะเอาผลงาน เราเอาเอกสารมาให้ตำรวจ และตำรวจก็ฉีกทิ้งลงถังขยะ แล้วบอกว่าลูกน้องไม่มีเอกสาร ทีแรกจะเอาเอกสารมาให้ร้อยเวร แต่ร้อยเวรก็ไม่รับเอกสาร เพราะว่ามีตำรวจบางคนฉีกแล้วเอาไปทิ้ง ทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าว ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ พร้อมระบุข้อความว่าอยากขอความเป็นธรรมและขอความชัดเจนค่ะ พนักงานบริษัทถูกจับติดคุกตอน 5 ทุ่ม บอกว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ทางเราได้ทำเอกสารจากต้นสังกัดว่าได้รับอนุญาต ขอทำงานล่วงเวลา และเดินทางกลับที่พัก พนักงานเป็นกรรมกรเทคอนกรีต ต้องทำงานต่อเนื่องจนกว่าจะแล้วเสร็จ ก่อนหน้านี้เราก็ได้เอาเอกสารให้ตำรวจอ่าน ว่าเอกสารที่ทำมีปัญหาไหม เมื่องานเสร็จแล้วพนักงานจะได้เดินทางกลับไปยังที่พักอย่างไม่มีปัญหา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยืนยันว่าใช้ได้ แต่พอถึงเวลาพนักงานจึงขับรถผ่านด่าน กลับโดนจับ แจ้งว่าเอกสารไม่สมบูรณ์ แล้วความสมบูรณ์ความถูกต้องชัดเจน เราจะหาได้จากที่ไหนคะ เดินทางผ่านทุกวัน รู้อยู่แล้วว่าต้องมีการตั้งด่าน ถ้าเราไม่ได้รับการยืนยันว่าเอกสารเราใช้ได้ จะมีใครหน้าไหนกล้าขับรถเพื่อไปให้โดนจับ สงสารพนักงานทุกคนมาก เนื้อตัวมอมแมม เปื้อนปูนเต็มไปหมด นั่งร้องไห้ระงมในห้องขัง ทุกวันนี้ก็เดือดร้อนกันมากพอแล้ว กว่าจะทำงานทำมาหากินกันได้ ก็ยังต้องเจอเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจอีก อยากขอความเป็นธรรมจริงๆค่ะ
เนี่ย
เอาเอกสารมาให้ตำรวจ
เนี่ย
แล้วตำรวจก็ฉีกทิ้งถังขยะ
เนี่ยยังมีเอกสารอยู่เลยเนี่ย
แล้วบอกว่าลูกน้องไม่มีเอกสาร แล้วก็จับเข้าคุก
เนี่ย
ว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
เนี่ย เนี่ย นี่ก็มีนี่ เนี่ยเต็มเลย
ฉีกแยกเป็น3ถังด้วยทีแรกขอเอกสารมาจะให้ร้อยเวร ร้อยเวรก็ไม่ได้รับเอกสาร มีตำรวจ เอาเอกสารทิ้งก่อนหน้านี้
เนี่ย
เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยนี่ เนี่ย
มีตำรวจอยากได้หน้า
หมดแล้ว
สั่งจับคนว่าผิดพรกฉุกเฉิน เราก็มีเอกสารหลักฐานอยู่ แต่ทำลายของเราทิ้ง
เนี่ยเต็มเลย